เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกชมนะครับหลังนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นลอฟครับผนังฉาบปูนเปลือยสวยงามมาก เจ้าของตกแต่งไว้อย่างดีทำโรงจอดรถต่อเติมให้เรียบร้อยครับ ตัวบ้านขนาด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางวาบนที่ดิน เก้าสิบ ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงครับ ติดแอร์ให้เรียบร้อย หนึ่ง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น สอง ตัว แทงน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรมีให้พร้อมปั๊มน้ำครับ พร้อมเลย ประปาครบ ไฟฟ้าสะดวกครับ สวยงามสะอาดตาครับ บ้านสภาพใหม่ครับ บ้านสภาพใหม่ๆ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ฉาบปูนเปลือยสไตล์ลอฟนะครับ ราคาไม่แพงด้วยเปิดมาที่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทเท่านั้นเอง ทั้งบ้านทั้งที่ดิน เงียบสงบไม่วุ่นวาย เป็นส่วนตัวครับ แต่บรรยากาศดี ใกล้ตัวเมือง ใกล้แหล่งความเจริญครับ ห่างจากโรงพยาบาลลำพูนแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้โรงเรียน วัด อยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก พิกัดที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ ศรีวังนะครับ ศรีวังครับ เทศบาลริมปิง ตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ห้องครัวใหญ่มากครับ สะอาดกว้างขวาง สะอาดทั้งบ้านนะครับ ทั้งหลัง ห้องน้ำก็สวยสะอาดใหญ่เช่นกัน สนใจสายตรงถึงขายโดยตรงเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ